เผยค่าตัวชวนอึ้งของสายฟ้าพายุเล่นละครครั้งแรกในชีวิต สมกับเป็นคู่แฝดซุปตาฟันน้ำนมจริงๆค่ะสำหรับสายฟ้าพายุ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของซุปตาสาว ชมพู่อารยา และนักธุรกิจหนุ่มโนตวิสรุตซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนโตเป็นหนุ่มแล้ววัยย่างเข้า5 ขวบ และอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะได้เป็นพี่ชายคนโตของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ล่าสุดสองซุปตาตัวน้อยกำลังจะมีผลงานละครครั้งแรกให้กับพี่แฟนๆได้ชมกัน โดยงานนี้แม่ชมพู่ไฟเขียว พาลูกสาวประเดิมจอกับละครเรื่องซุปตา 2550 ของผู้จัดคนสวยอย่างหน่อยบุษกรและเคนธีรเดชซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเปิดกล้องถ่ายทำกันแล้ว โดยงานนี้ชมพู่อุ้มท้องลูกสาว 6 เดือน มาเข้าฉากพร้อมลูกแฝดสายฟ้าพายุ เด็กๆต่าง happy energy เต็มเปี่ยมสุดๆ ในส่วน acting ก็โดนใจได้รับเสียงปรบมือจากกองเชียร์กันสนั่น และแน่นอนว่าเล่นละครครั้งแรกของน้องแฝดคุณแม่ชมพู่เผยว่าค่าตัวเป็นจับฉ่าย1หม้อและก็หมู3ชั้นทอดน้ำปลานั่นเองอื้อหือบอกได้คำเดียวว่าเป็นค่าตัวที่แปลกไม่เหมือนใครจริงๆจ้าหากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ